แน่นอนครับ ด้านล่างคือ บทบรรยายวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 900 คำ เกี่ยวกับจรวด Saturn V ขนาดมหึมา วงเล็บเปิด Mass CE Saturn V Rocket วงเล็บปิด ซึ่งกล่าวถึงการออกแบบ ประสิทธิภาพ ประวัติศาสตร์ และความสำคัญ โดยไม่มีหัวข้อ ไม่มีการอ้างอิง และสั่งให้กดติดตามท้ายคลิปตามที่คุณร้องขอ Saturn V ถือเป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ จรวดขนาดมหึมานี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ของเทคโนโลยี แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญ ความมุ่งมั่น และความสามารถของมนุษย์ในการฝันให้ไกลและทำให้มันกลายเป็นจริง ด้วยความสูงกว่า 110 เมตร และน้ำหนักเกินกว่า 3 ล้านกิโลกรัม Saturn V กลายเป็นยานส่งที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยถูกสร้างขึ้นมา และยังคงรักษาสถิตินั้นไว้จนถึงทุกวันนี้จรวด Saturn V ถูกออกแบบโดย NASA ในช่วงปี 1960 เพื่อภารกิจสำคัญคือการส่งมนุษย์ไปยังดวงจันทร์ในโครงการ Apollo ความซับซ้อนของระบบขับเคลื่อน แรงดันเชื้อเพลิง และโครงสร้างทั้งหมดนั้นถือว่าล้ำหน้ามากในยุคนั้น มันถูกแบ่งออกเป็น 3 ช่วงหลักคือ SI SR และ SF โดยแต่ละช่วงมีหน้าที่เฉพาะ เริ่มจากช่วงแรกที่สร้างแรงขับมหาศาลในวินาทีแรกที่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า จากนั้นช่วงที่ 2 และ 3 จะช่วยดันยานเข้าสู่วงโคจรของโลกและออกเดินทางไปสู่ดวงจันทร์สิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับ Saturn V ไม่ใช่แค่ความใหญ่โตของมันเท่านั้น แต่เป็นความแม่นยำทางวิศวกรรมในทุกๆ รายละเอียด การวางแผนระบบการแยกชั้นจรวดให้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด การควบคุมอุณหภูมิของเชื้อเพลิงเหลว เช่น ไฮโดรเจนและออกซิเจนเหลวในถังขนาดใหญ่ภายใต้แรงดันมหาศาล การออกแบบหัวจรวดให้ทนต่อแรงเสียดทานจากบรรยากาศ และการควบคุมเสถียรภาพของจรวดขณะทะยานขึ้นล้วนเป็นงานวิศวกรรมระดับสูงที่ต้องทำงานประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ Saturn V ได้พามนุษย์ไปยังดวงจันทร์สำเร็จครั้งแรกในภารกิจ Apollo 11 ปี 1969 เมื่อ นีล อาร์มสตรอง เหยียบพื้นดวงจันทร์เป็นครั้งแรก เสียงคำรามของเครื่องยนต์ F-1 ทั้ง 5 เครื่องในช่วงแรกของจรวดยังคงเป็นภาพจำที่ลืมไม่ลงสำหรับผู้คนทั่วโลก มันไม่ใช่แค่เสียงของการปล่อยจรวด แต่มันคือเสียงของประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่เปลี่ยนไปตลอดกาลหากพูดถึงสเปคทางเทคนิค จรวด Saturn V มีแรงขับในช่วงแรกถึง 7.5 ล้านปอนด์ต่อวินาที ใช้เชื้อเพลิงมากกว่า 13 ตันต่อวินาทีในช่วงปล่อยตัว เครื่องยนต์ F-1 เป็นเครื่องยนต์เชื้อเพลิงเหลวที่ใหญ่ที่สุดที่เคยสร้าง และมีความสามารถในการสร้างแรงขับที่มากพอจะยกตึกระฟ้าหลายชั้นขึ้นจากพื้นดินได้ น้ำหนักรวมของจรวดมากกว่า 3 000 000 กิโลกรัม และมันสามารถบรรทุกน้ำหนักได้เกิน 140,000 กิโลกรัมเข้าสู่วงโคจรโลกตามความสำเร็จของ Saturn V ไม่ได้มีเพียงแค่ภารกิจ Apollo 11 เท่านั้น แต่ยังรวมไปถึง Apollo 12 14 15 16 และ 17 ซึ่งพาทั้งนักบินอวกาศและอุปกรณ์สำรวจไปยังดวงจันทร์และกลับมาอย่างปลอดภัย มันเป็นจรวดที่ไม่เคยระเบิดในการใช้งานจริงเลยตลอดช่วงเวลาที่มันถูกปล่อย 13 ครั้ง ซึ่งแสดงถึงความน่าเชื่อถือในระดับสูงสุดของการออกแบบยานอวกาศแม้ว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันจะก้าวล้ำไปมาก จรวดอย่าง SpaceX Starship หรือ NASA Cells ก็มีเป้าหมายคล้ายกันในด้านการขนส่งระยะไกล แต่ Saturn V ยังคงเป็นรากฐานทางวิศวกรรมที่สำคัญที่ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ ทุกเส้นสายโครงสร้าง ทุกชั้นของโลหะ ทุกการออกแบบที่ผ่านมือวิศวกรหลายพันคนทำให้มันเป็นมากกว่าจรวด มันคือผลงานระดับตำนานในพิพิธภัณฑ์หลายแห่งทั่วอเมริกา เช่น Kennedy Space Center หรือ Space Rocket Center ที่ Huntsville, Alabama ยังมีการจัดแสดงจรวด Saturn V ขนาดจริงให้ผู้คนได้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ และได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของมันอย่างใกล้ชิด หลายคนที่ได้เห็นกับตาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันยิ่งใหญ่กว่าที่คิดไว้มาก และเมื่อยืนอยู่ใต้เงาของมันก็ทำให้รู้สึกถึงความเล็กของมนุษย์เมื่อเทียบกับความฝันอันยิ่งใหญ่ของการเดินทางสู่ดวงดาวสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่สนใจในเทคโนโลยีอวกาศหรือการสำรวจดวงจันทร์ Saturn V คือบทเรียนสำคัญที่สอนให้เรารู้ว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เมื่อมนุษย์มีเป้าหมายและไม่หยุดพัฒนา มันเป็นจรวดที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของโลก เป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าความฝันจะเกิดขึ้นได้จริง ถ้ามีทีมที่กล้าคิด กล้าทำ และทุ่มเทอย่างไม่ย่อท้อถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับนวัตกรรมยานอวกาศเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่องไว้เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราจะนำเสนอในอนาคตหากคุณต้องการเวอร์ชันนี้ในภาษาอังกฤษ แบบ 500 คำ หรือแบบเน้นเฉพาะด้านเทคนิค ก็แจ้งผมได้เลยครับ